นี่ครับ adventure ถ้ำน้ำวังศรีธรรมโศกราชครับ วันนี้30กว่าท่านนะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังรอทีมงานที่ลงไปที่ถ้ำน้ำวังศรีธรรมโศกราชนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์กันหน่อยพี่หลองไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้สุดยอดเลย Amazing Amazing.
ไงบ้างคะ
โอ้ยสุดยอดครับ อลังการ สวยงามมากครับ ขอให้ท่านมาดูแลกันมาติดตามชมนะครับ ถ้ามาเที่ยวถ้ำน้ำก็มาติดต่อเทศบาลขุนทะเลนะอย่ามาคนเดียว ไปเป็นหมู่คณะมีไกด์นำทาง
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะนะคะ บรรยากาศดีมากเลยบอกว่าที่เคยไปถ้ำมาทุกที่ทั่วประเทศไทยนะคะ ที่นี่นี่คือสุดยอดเลยค่ะนะคะ แล้วก็เย็นชื่นฉ่ำมีน้ำให้เดินนะคะ เล่นสนุกสนาน
ควรต้องมานะครับ ควรต้องมาเลยนะครับ
ควรต้องมาใช่ไหมคะ
ควรต้องมาเลยครับ ควรมาเลยครับ
พี่โจ้เป็นไงบ้างคะ
โอ้สบายมากนะแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมันเป็นการท่องเที่ยวแบบในแนว adventure ผจญภัยสักนิดหนึ่งนะครับการท่องเที่ยวที่นี่เป็นแบบผจญภัยนิดหนึ่งแต่ว่าถามว่าข้างในในบรรยากาศทุกอย่างเนี่ยโอเคที่สำคัญที่สุดคือสุดถ้ำเนี่ยจะมีน้ำตกศรีธรรมพระเจ้าศรีธรรมโศกอยู่แล้วก็มี อีก 3 ชั้นนะครับ การเดินทางที่นี่ถ้าเกิดว่าเราเที่ยวถึงสุดถ้ำนะถึงน้ำตกเลยเนี่ยใช้เดินทางเวลาไปกลับเนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมงบอกครึ่งวันได้เลย นะครับ
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ตรงนี้เป็นทริปของนายอำเภอพาเที่ยวแล้วก็เปิดท่องเที่ยวอำเภอลานสกาตอนนี้ก็มีไกด์พิเศษก็มีผอ.ทกจ.นักกีฬาแล้วก็มีด็อกเตอร์แล้วก็มีหลายท่านแล้วมีหลายทีมมีปลัดทั้งอำเภอลานสกาไปหมดแล้วก็ทางเทศบาลวันนี้ก็เป็นไฮไลท์มากทุกคนบอกว่าไม่เหนื่อยเลยแล้วก็สุดยอดบอกว่าบางคนอยู่ลานสกาอยู่นครไม่เคยมาเจอถึงว่าทำไมลานสกามีของสวยๆอย่างนี้ด้วย มีน้ำตกที่สวยแล้วก็1 ใน 5ของประเทศไทยผมมาครั้งสองนะครับอันนี้ก็ได้ไกด์นี่ไกด์ครั้งที่สองที่นำไกด์อยู่เพราะว่าแนะนำให้ว่าตรงไหนมีหินตรงไหนอันตรายนี่ต้องพาไกด์คนนี้ครับของเทศบาลตำบลลานสกาของนายกโส
นี่ไกด์นะคะนี่ไกด์ ค่ะ แสดงว่าถ้าสมมติว่ามีคนจะมาเที่ยวก็คือติดต่อไกด์ได้
ต้องมีไกด์ ประมาณครบ10 คนนะ10 คนอย่าเยอะไปเยอะไปมันดูแลลำบาก
แต่เยอะก็มีเรามีไกด์เพิ่มครับ
มีไกด์เพิ่มครับ
อ๋อใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสุดยอด
ผมมีไกด์อยู่ประมาณ 10 กว่าคน
มานครศรีธรรมราชลานสกามีของดีเยอะ
สนุกมากเลยครับ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ได้เล่นน้ำข้างในใช่ไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ